สวัสดีค่ะ วันนี้จิมก็มาสรุปตัวของหุ้นติดล้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เปิดเหนือจองนะคะ แต่ว่าราคาขึ้นไปทำไฮสูงสุด 55 บาท 50 สตางค์ก่อนที่จะร่วงหล่นลงมาในช่วงบ่ายแล้วมีแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมาปิดที่ 45 บาท 75 สตางค์นะคะ ซึ่งเป็นจังหวะที่เกือบโลของวันนะคะ เพราะว่าทำจุดต่ำสุดเนี่ย 45 บาทสลึงนั่นเองค่ะ ซึ่งจิมก็ได้มีโอกาสได้ถามดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนแนว VI นะคะ พร้อมกับพี่นิวโป้ง อาทิตย์กิรติพิษ ทั้งสองท่านเนี่ยก็คือนักลงทุนแนว VI นั่นแหละค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราต้องดูนอกจากราคาแล้ว พื้นฐานของเขาของติดล้อเนี่ยยังไปได้ดี ไปได้ไกลแค่ไหน สวยหรือไม่อย่างไรในสายตาทั้งสองท่าน ลองไปฟังความคิดเห็นของทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ
ค่ะ
ที่ยังปิด บวกตั้ง 25% วันแรกเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องถือว่า ยอดเยี่ยมนะ เพราะว่า
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าจริงๆเข้ามาก็ไม่ได้ตั้งราคาต่ำอะไรนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันมีหุ้นในตลาดที่คล้ายคลึงกันนะครับ ที่ได้ valuation ค่อนข้างสูงมากนะเทียบกับ
ค่ะ
พวกสถาบันการเงิน อื่นๆเนี่ยนะ ก็ต้องถือว่าเข้ามาในจังหวะที่ดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะก็ยังแสดงให้เห็นว่า เรื่องของการเก็งกำไรในตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะจาก รายย่อยบุคคลธรรมดาเนี่ย ก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะแล้วก็ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือหุ้นตัวนี้จริงๆเขา เมื่อเทียบกับ บริษัทอื่นๆที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำอยู่แล้วนะเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ สามารถที่จะได้ valuation เนี่ยสูง เหมือนกับ กลุ่มที่มีการเก็งกำไรสูงๆได้ นะครับ ครับ
อืม
แล้วก็จริงๆหุ้นตัวนี้ต้องถือว่าค่อนข้างกระจายเยอะ นะ ลักษณะเนี่ยไม่ได้เป็นการแบบไม่น่าจะเป็นการที่มีคนมา corner หุ้นหรือมา พูดง่ายๆว่า มาช่วยกันทำราคาอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่า ก็ไม่น่าจะมีนะน่าจะเป็นการเก็งกำไรทั่วๆไป นะจาก กลุ่ม นักเล่นหุ้นรายย่อยเนี่ย ที่เข้ามาจองซื้อหุ้นกันอย่างล้นหลามตั้งแต่ตอนแรก ครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วว่าเขาจะสามารถยืน นะมูลราคาแบบนี้ ไปได้ตลอดแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการเก็งกำไร ของนักลงทุนรายย่อยที่ผ่านมา ในช่วง อย่างน้อยก็ 2-3 ปีปี2 ปีนะที่ผ่านมาเนี่ยก็ ยังอยู่นะยังอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ก็ลงทุนในหุ้นที่ ในภาวะที่มีการเก็งกำไรสูงๆจาก รายย่อยนี่ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ยังมีเป็นความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่า ถ้าการเก็งกำไรมันหายไปเนี่ยมันก็จะ กระทบกับราคาหุ้น
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแนะนำนักลงทุนหน่อยค่ะบางท่านก็ถือบางท่านก็โดดเข้าไป แบบนี้นี่ยังไงดีคะ
คือผมว่า คือหุ้นที่แบบว่าอยู่ๆก็จอง ปั๊บก็ได้กำไรเยอะๆเนี่ยก็เป็นอะไรซึ่งก็ต้องพิจารณาว่า เรารู้สึกพอใจหรือยังนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรซึ่ง เร็วมาก <laughs> ใช่ไหมเข้าไปปุ๊บเดียวกำไรตั้ง
<chuckles>
25% อย่างวันเนี้ยพวกที่จองหุ้นได้กำไร 25% ในวันเดียวเนี่ย ก็ต้องถือว่า เยอะนะเยอะแล้วก็
ค่ะ
ต้องคอยดูตลอดเวลานะว่า อย่าให้มันหายไป <laughs> พูดง่ายๆหรือว่าอย่าให้หายไปเยอะนะก็
<chuckles>
ต้องจับตาดูว่ามันจะเคลื่อนไหวยังไงนะ
ค่ะ
เพราะว่า หุ้นตัวเนี้ยผมว่ามัน อาจจะไม่เหมือนหุ้น ที่คล้ายคลึงกันนะ หลายตัวที่เขาพูดง่ายๆว่า คือ ลักษณะการเก็งกำไร ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะเพราะว่า กลุ่ม ถ้าให้ผมสรุปก็คือว่าลักษณะการ corner หุ้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะยาก กว่า
เพราะ ค่ะ
เพราะว่ามันกระจายเยอะไงมันกระจายเยอะ
อืม
ผู้ถือหุ้นหลักก็ไม่สนใจที่จะไป ดูแลหุ้นมากมายนะเพราะเป็นสถาบัน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมไม่ได้มีบุคคลธรรมดาหรืออะไรต่างๆที่ ผลประโยชน์ เยอะๆอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> การดูแลอาจจะไม่เท่ากัน นะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะก็คือพูดง่ายๆเราต้องดูภาวะการเก็งกำไรในตลาดด้วย ผมว่าถ้าการเก็งกำไรหายไปเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าโดยพื้นฐานเนี่ยหุ้นกลุ่ม personal finance พวกนี้มันค่อนข้างจะแพงนะครับ PE ค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับ หุ้นสถาบันการเงินหลัก ซึ่งจริงๆก็อยู่ในธุรกิจเดียวกันเนี่ยแหละแตกต่างกันบ้างแต่ว่าก็แข่งขันกันโดยตรงก็มีพอสมควร
ค่ะ
นะ พวกนั้นเขา PE 10 เท่าใช่ไหมกำไรเขาก็เยอะกว่าเยอะอะไรต่างๆแต่ valuation มันต่ำกว่าไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้แล้วตัวเนี่ยมันโดยโครงสร้างการถือหุ้นโดยอะไรต่างๆมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับพวก สถาบันที่พูดง่ายๆว่ามีการกระจายการถือหุ้นมาตรฐาน เยอะแยะไปหมด มันคล้ายๆอยู่ในกลุ่มนั้นไงแต่ราคามัน
ค่ะ
มาอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
คล้ายๆอย่างนั้น มาอยู่ในกลุ่มที่ผมว่าเนี่ยว่า
ค่ะ
พวกนั้นเขา มี จะเรียกว่าสปอนเซอร์หรือมีคนดูแลมีคนเล่นอะไรต่างๆมีรายใหญ่เล่นหรืออะไรต่างๆอันนี้มันอาจจะแตกต่างกัน
<chuckles> ค่ะ
นะตัวนี้มันคล้ายๆกับว่า ในด้านหนึ่งอ่ะเขา โครงสร้างการถือหุ้นการทำงานอะไรต่างๆมันอยู่ในกลุ่มพวก สถาบันใหญ่ๆมาตรฐาน แบงก์ชาติ กลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย ในขณะเดียวกันราคาอะไรต่างๆพฤติกรรมตอนเนี้ยอย่างน้อยนาทีแรกๆเนี่ยมันก็เป็น มาอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบเก็งกำไรสูง
อืม
นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดการเก็งกำไรมันหายไปเนี่ยก็ต้องระวัง
อืมนะคะ
เพราะว่าราคามันเทียบกันแล้ว มันสูงเกินกว่า พูดง่ายๆพวกสถาบันที่เขาอยู่อะนะหมายว่า
ค่ะ
แค่ที่เขากลุ่มที่เขาอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดหน่อยนะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามมาถือว่าประสบความสำเร็จสูงมากนะ
<chuckles>
วันแรกก็เข้าใจว่าน่าจะเกือบ แสนล้านละนะเป็นหุ้นแสนล้านตั้งแต่วันแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนะครับ
อืม
ก็ซึ่งก็ใหญ่มากเพราะแบงก์ใหญ่ๆบางทีก็แสนกว่าล้านเองใช่ไหม
อืมค่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งเขาทำเฉพาะ personal finance ใช่ไหม
<chuckles>
แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดอะไรต่างๆเทียบกันแล้วยังเล็กกว่าเยอะ ฐานอะไรต่างๆก็สู้ไม่ได้
ค่ะสู้แบงก์ไม่ยากสู้แบงก์ใหญ่ไม่ได้เลยนะคะอืม
ใช่ไหมฐาน สู้แบงก์ใหญ่ไม่ได้แต่ว่าได้ราคาแบบนี้ก็ต้องถือว่า ประสบความสำเร็จสูง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นนี่คือถ้าโดยพื้นฐานแล้วถ้าเทียบกับราคาหุ้นก็ถือว่าแพงไป PE ก็แพงอะไรก็แพงหมด ดังนั้นนักลงทุนก็ต้องระวัง
ก็คือ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าคืออย่างที่ว่าไงมันเนื่องจากไปอยู่ในกลุ่มที่ เป็นแนวเก็งกำไรเยอะๆจากรายย่อยเพราะฉะนั้นราคามันเลยได้ไง
ค่ะ อืม
แต่ว่าต้องระวังว่าการเก็งกำไรตรงเนี้ย ถ้ามันหายไปอะไรไปเนี่ย จะมามันก็จะดูว่าแพง
ค่ะ
ถึงวันหนึ่งก็จะดูว่าแพง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดร.นิเวศนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านก็กังวลนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วงของการเก็งกำไรของรายย่อยล้วนๆเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่แรงเก็งกำไรนี้หาย จะทำให้ราคาหุ้น ก็น่าจะหายไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนกันให้ดี ไปฟังกันต่อค่ะกับพี่นิวโป้งอาทิตย์กิรติพิษจะมองหุ้น TIDLOR เป็นแบบไหนอย่างไร ไปฟังค่ะ
ตัวผมเองก็ดูในเชิง fundamental นะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าลองดูตอนเปิดตลาดเหมือนกันว่า เอ๊ะเปิดมานี่แบบจะมีแบบเอฟพลิกล็อกต่ำจองหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าแรงซื้อก็เยอะอยู่นะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยโดยส่วนตัวก็เลยซื้อไม่ได้นะครับ
<chuckles> อีกแล้ว <chuckles>
ราคาที่ตั้งใจยังราคาตั้งใจซื้อไม่ได้นะครับพอมันเปิดสูงปุ๊บวันนี้ผมก็ไม่ได้ดูอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาดูอีกทีท้ายๆตลาดเลยก็พบว่า ลักษณะของราคาเนี่ยก็ คือก็ต้องเรียกว่า drive the greed and fear นะก็คือความโลภความกลัวนะก็คือช่วงแรกก็เชื่อว่ามีคนเชื่อว่ามันจะไป
ค่ะ
คล้ายๆ OR คือเล่นแล้วก็เล่นช่วงเช้าช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ความเป็นจริงก็คือราคาช่วงเช้าก็เป็นราคาที่สูงสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายก็เรียกว่ามีแรงทยอยขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วก็ปิดเกือบโลของวัน รูปทรงมันก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวของราคาในวันมันจะคล้ายๆกับทางด่วนดอนเมืองเนาะ ซึ่งต้องเรียกว่า พอมันสร้างจุดสูงสุดใหม่ในวันไม่ได้เนี่ยคนที่เป็นรายย่อยและถือพันหุ้นเนี่ยเขาก็ไม่มีใครอยากจะแบบขายแล้วได้กำไรต่ำกว่า 10%หรอกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ต่ำกว่า10,000
<chuckles>
บาทหรอก
ค่ะ
เพราะว่าทุนมันเท่าไหร่ 36.5 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าบวก 10 บาทก็ 46.5 ใช่ไหมฮะก็ยังเรียกว่าเขาก็ยังเชื่อกันว่าเอ้ยยังไงก็ มีค่าขนมแล้วล่ะ <laughs> ก็ออกก่อนอะไรเงี้ยแต่ของผมยังคิดว่าผมคงรอดูพัฒนาการของกิจการอีกสักหน่อยนะ
<chuckles> ค่ะ
คือยอมรับว่าเป็นกิจการที่ดี
ค่ะ
แต่ว่าราคาวันแรกเนี่ยก็เปิดบวกไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็ต้องเรียกว่าเปิดโดดนะ ราคาค่อนข้างลอย
ค่ะ
ก็ต้องรอดูนะฮะ
มันไม่น่าจะต่ำจองใช่ไหมคะพี่อาทิตย์คะ หรือว่าก็คาดเดาได้ยากอยู่
คาดเดาได้ยากนะครับ รายย่อยเนี่ยมันไม่ได้เป็นรายย่อยแบบกระจัดกระจายแล้วก็ รายย่อย400,000รายเหมือน OR ที่หลายหลายคนเนี่ยเป็นหุ้นตัวแรกแล้วเขาก็ซื้อติดพอร์ตไปเลย
<chuckles>
4,000 กว่าตัว
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้รายย่อยเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ
อืม
ก็จะมีแบบผู้ตามดุลยพินิจผู้มีอุปการะคุณ ซึ่งเขาเหล่านี้ มีแนวโน้มที่จะทำกำไรในตลาดอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น รายย่อยที่ถืออยู่เนี่ย ผม ผมก็ยังเชื่อว่าโดยพื้นฐานมันเป็นหุ้นที่ถือได้นะ มันเป็นหุ้นที่ถือได้เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยอยู่ที่รายย่อยที่ถือแล้วแหละว่า พอใจกับกำไรขนาดไหน นะครับซึ่งอย่างมิตรสหายรอบตัวผมเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเขาก็
อืม
เรียกว่าบวกตั้งใจไว้ในใจแล้วถ้าบวกเกิน 20% เขาออก
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เขาออกกันนะ
ค่ะ
รอบๆตัวที่ผมรู้จักกันนะ
ค่ะ
รวมทั้งใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยที่โพสต์แปะว่าเอ้ยออกแล้วนะออกแล้วนะเนี่ยพลพันหุ้นพันหุ้นเนี่ยก็ทยอยออกกันนะครับ
<chuckles>
ออกกันแถวๆ50กว่าบาทด้วยออกกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ
อืมค่ะ <chuckles>
ในขณะที่มัน ผมถ้าเป็นรายย่อยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ
ค่ะ
อยากให้มองแบบนี้ว่าเฮ้ย เงินก้อนที่เรามาซื้อเนี่ยเรา ถ้าสมมุติเราไม่ได้คาดหวังระยะยาวอะไรกับหุ้นแล้วเราไม่ได้เป็นเชิงพื้นฐานที่จะสร้างเป็นพอร์ตนะ ลองนึกอีกแบบมุมนึงว่าเรานำเงินเข้ามาฝากในบัญชีหุ้นเนี้ย นะครับเราถือเงินเราโอนเข้ามาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยประมาณครึ่งเดือนแค่นั้นเอง ครึ่งเดือนได้ไป 30% นะพอใจไหมใช่ไหม
อา ค่ะ
ครึ่งเดือนได้ 30% ถ้าพอใจก็คือออกนะครับแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยผมไม่ได้มองแบบนั้นนะผมมองที่จะสร้างพอร์ตระยะยาวแล้วตัวนี้เป็นหนึ่งใน พอร์ตระยะยาวของผมแบบนี้ก็ถือต่อแล้วก็ไม่ต้องสนใจกับการเคลื่อนไหวราคารายวันไม่งั้นมันจะเหวี่ยงนะครับหุ้น IPO เข้ามาใหม่ๆนี่เหวี่ยงอยู่แล้วครับเพราะว่าแรงซื้อแรงขายจะยังสูงอยู่
ถ้าคนที่ติดอยู่นี่พี่อาทิตย์มีมุมมองยังไงให้เขาดีคะ
อ๋อถ้าคนติดเนี่ยแปลว่าเล่นหุ้น IPO แบบเคาะ ATO at the open <laughs> ราคาเปิดก็เรียกเคาะขวาปัญญาเกิดเลยนะหรือไม่ก็คือตั้ง
<laughs> ไม่
ATO กระพริบแล้วก็ซัดเลยเพราะนั้นจะได้ราคาเกือบสูงสุดของวันเลยนะ ถ้าเล่นอะไรแบบ ไม่ได้ดูพื้นฐานแล้วก็เล่นกะออกแบบไวๆคิดว่าไปต่อแต่ปรากฏไม่ได้ไปต่อเนี่ยคือแผนต้องชัด
อืม
ว่าถ้า ลงมา กี่เปอร์เซ็นต์ต้องออกถ้าขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์บวกกี่เปอร์เซ็นต์ต้องออกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นต้องทำตามแผนนะต้องมีแผนก่อน
อืม
ไม่สามารถเอ้ยซื้อราคาเปิดแล้วกันแล้วก็ทิ้งจนถึง เปิดเคาะเปิดตั้งแต่ 9:55 น.ตอนเช้าจนถึง 4:30 บ่าย 4:30 ตอนบ่ายแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำไงต่อดีนะอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องมีแผนก่อนที่ จะเข้าซึ่งมีไหมมีนะก็คือคนที่
อืม
ตั้งซื้อเลย IPO กะวะดวงว่าราคาไปต่อ นะซึ่งแผนต้องชัด
ค่ะ
บวกกี่เปอร์เซ็นต์ออกติดลบกี่เปอร์เซ็นต์คัดอันนี้ต้องชัด
ค่ะ อืม
ตัวนี้เนี่ยมันคือจุด อยู่ระหว่างธุรกิจ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย MTC กับSAWADเนี่ย PE อยู่ประมาณ 25-26 เท่า
อืม
ในขณะที่ไอ้ฝั่งสูงเนี่ย คือ TQM ก็คือโบรกเกอร์ประกันภัย
ค่ะ
ธุรกิจ Insurance Broker เนี่ย PE นี่เทรดไป 50 เท่า
โอ้
เพราะฉะนั้นอยู่ระหว่าง 25-50 เนี่ยราคา IPO ของ TIDLOR เนี่ยคือ 36.50 บาท
ค่ะ
ซึ่งคิดเป็น PE ประมาณ 30 กว่าเท่า 38 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ประมาณ 30กว่าเท่าเนี่ยแปลว่ามันก็อยู่กลางๆละ
อืม
มันก็อยู่กลางๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเทรดจนสูงจน
ค่ะ
PE เข้าใกล้50แปลว่าอันนั้นเข้าโซนขายแล้วนะ
อืม
เพราะอย่าลืมว่ารายได้และกำไรส่วนใหญ่ของTIDLORยังคงเป็น ธุรกิจจำนำทะเบียนรถอยู่มันมี peer ให้มา match ให้มาเทียบอยู่
ค่ะ
มันสูตรเดียวกันนี่เลยฮะคุณจิมสูตรเดียวกับ
อืม
OR เลย
ค่ะ
OR เป็นธุรกิจที่ถ้าบอกว่าTIDLORเป็นธุรกิจที่อยู่ระหว่างสินเชื่อจำนำทะเบียนทางฝั่งซ้ายกับinsurance broker ทางฝั่งขวานะ
อา ค่ะ
แล้วก็ลากตั้งแต่ PE 25 เท่าไปยัน 50 เท่าเนี่ย OR เนี่ยอยู่ระหว่างธุรกิจปั๊มน้ำมันคือค้าน้ำมันซึ่งกำไรไม่เยอะกับธุรกิจค้าปลีก
ค่ะ ครับอืม อืมเทียบ
ซึ่ง OR เนี่ย
อืม
เทียบกับอะไรล่ะถ้าเทียบกับปั๊มน้ำมันแบบ PTG
ค่ะ
อย่างเงี้ย PE อาจจะประมาณสัก 19-20 เท่า
อืม
แต่ฝั่งขวาของมันคือ CPO หรือว่าพวก
<chuckles>
Home Pro Global ที่เป็นธุรกิจค้าปลีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
PE 40อย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่า OR เนี่ยมันถูกเทรดเข้าใกล้ PE 40 เท่ามากๆเนี่ยแปลว่านั่นเข้าโซนขายแล้วฮะ แปลว่า PE มันสูงไปแล้ว
<chuckles>
เพราะว่าตามธรรมชาติของธุรกิจเขาก็ยังรายได้ส่วนใหญ่เขายังมาจากค้าน้ำมันอยู่นะ
ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริคการลงทุนและมุมมองการลงทุนในแบบ VI ของดร.นิเวศและพี่นิวโป้งค่ะ ส่วนเคล็ดลับการลงทุนของทุกท่าน วางไว้แบบไหนอย่างไรคะ เอามาแชร์มุมมองกันได้ค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ